ภูมิใจเสนอ วัฏจักรกบ เมื่อถึงช่วงฤดูผสมพันธุ์ในช่วงหน้าฝน กบตัวผู้และกบตัวเมียที่มีความพร้อมในการผสมพันธุ์ จะจับคู่กันในช่วงตอนเย็นๆจนถึงหัวค่ำ และจะทำการผสมพันธุ์กัน และเมื่อถึงตอนรุ่งเช้า แม่กบจะทำการออกไข่ เมื่อไข่มีอายุครบ1วัน จะทำการฟักตัวออกมาเป็นลูกอ๊อด จนอายุประมาณ 25 วัน จะเริ่มมีขาหน้าและขาหลัง เมื่อขาทั้งสี่ออกครบและแข็งแรงพอ ลูกอ๊อดจะขึ้นบกและหางเริ่มหดลง จากนั้นจะกลายเป็นลูกกบที่สมบูรณ์โตเต็มวัย
ควบคุมหัวใจไม่ได้จริงๆ ก็คงต้องยอมให้มันเป็นไป กี่ครั้งที่คอยบังคับใจ สุดท้ายก็ลอยไปหาเธอ ไม่รู้จะทำยังไง ขังใจเอาไว้ไม่ได้จริงๆ ก็คงต้องยอมให้มันเป็นไป ความรักขีดทางให้หัวใจ มันเดินไปไหนไม่รู้ตัว ไม่เชื่อไม่ฟังกันสักครั้ง แบบว่าไม่รู้ทำไม หัวใจจะพาไปที่ใดก็ปล่อยไปจะพาไปรักใครก็จะไป อยู่ที่หัวใจ นำทางฉันไป หัวใจบอกฉันให้คิดถึงเพียงแต่เธอไม่รู้ว่าใจของเธอเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันว่าคิดยังไง ควบคุมหัวใจไม่ได้จริงๆ รักเลยแล้วกันให้รู้